ระทึกค่ะคุณผู้ชมเกี่ยวกับควันเกี่ยวกับไฟเหมือนกันนะคะ ที่วัดราชประคองธรรม เผาศพกันอยู่
อืม
เมรุระเบิดค่ะคุณผู้ชมคะตกอกตกใจกันนะคะ กับเหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะ ขณะที่สัปเหร่อเผาร่างผู้เสียชีวิตจู่ๆเกิดกลุ่มควันพวยพุ่งมาแบบนี้ออกทางปลายปล่องเมรุมากกว่าปกติ และตรงไหนที่มีช่องมีรูออกมาหมดเลยอะค่ะ
ครับ มันเหมือนมันย้อนกลับมาด้วยเนาะคือจริงๆมันต้องขึ้นข้างบน
ใช่ คือไม่ใช่แค่ข้างบนอย่างเดียว อันไหนที่เป็นรอยต่อรอยอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
เหรอ
ควันย้อนออกมาหมดเลยนะคะ ทะลักออกมา คือนี่คือเตาเผาที่ 4 และ 5 ค่ะ
ค่ะ
ที่ ของเมรุที่วัดราชประคองธรรมที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ท่านเจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรมท่านเล่าว่าเนื่องจากว่าวัดเองเนี่ยมีโครงการบ้านหลังสุดท้าย บ้านหลังสุดท้ายคืออะไรก็คือช่วยเผาศพไม่มีญาติ หรือที่มีญาติแต่ไม่มีทรัพย์
อืม
โดยมาเผาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยมากันเยอะเราก็ต้องยอมรับว่าคือคนยากไร้เนี่ยก็เยอะ
เออ
อย่างธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยเผาศพไป 92 ศพอะ
อืม
ทำให้เตาเผาในเมรุแต่ละหลังเนี่ยแบบทำงานหนักขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน และที่ผ่านมาเตาเผาชำรุดก็ซ่อมแซมไปบ้างแล้วนะ แต่ซ่อมแซมในลักษณะที่ประคอง เพราะว่า ก็มีศพมาเผาอยู่เรื่อยๆ แต่คราวนี้ไม่ไหว เตาเผาคงทนไม่ไหวแล้วอะระเบิดพร้อมกันทีเดียว2เตาอะนี่เคราะห์ดีที่พระและเจ้าหน้าที่วัดสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ทันนะคะ จึงมีเพียงเตาเผาที่พังเสียหาย แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
แล้วตอนนี้มีเตาที่6คือขอยืมช่างมาเอามาใช้เป็นสำรอง เพราะว่าเราเผาศพเยอะอย่างกรณีวันพุธเนี้ย เมื่อพุธที่แล้ว เมื่อ พุธที่แล้วเนี่ยก็เผาไป4ศพบ้าง5ศพบ้างเราจะเผาศพวันพุธ กับวันเสาร์ ตอนนี้ นะตอนนี้ก็มานอนคอยแล้ว2ศพด้วยกัน
คุณผู้ชมคือตอนนี้พอเตาเผาพังอะเนาะก็ต้องยืมของเอกชนมาใช้ชั่วคราวกันไปก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งผู้รับเหมาสร้างเมรุเนี่ยก็เผยถึงสาเหตุที่ทำให้เตาเผาพังไวเนี่ยเพราะ คือมันไม่เกินที่เราคาดหมายอะค่ะก็เขาบอกว่าเพราะการเผาศพต่อเดือนมันมากกว่าวัดทั่วไป
อ๋อ
ทราบมาว่าวัดราชประคองธรรมเผาศพเฉลี่ย1เดือนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 80-90 ศพที่ผ่านมาทราบดีในข้อนี้ถึงเลือกใช้วัสดุทนไฟแล้วนะนำมาสร้างเตาที่สามารถทนความร้อนได้ที่ 1,400 องศาแล้วอะแต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยอายุการใช้งานนานเตา1เตาก็สามารถเผาได้ต่อเนื่องเนี่ยเพียง4ศพต่อวันนะคะซึ่งสำหรับเตาเผา2เตาที่พังเสียหายประเมินค่าซ่อมกับอายุการใช้งานแล้วอะ ซ่อมไปไม่คุ้มอะคุณผู้ชม
ครับ
ซ่อมไปมันก็เหมือนประคองไปเดี๋ยวมันก็จะพังอีกทางวัดก็เลยต้องทุบทิ้งแล้วก็สร้างเตาเผาหลังใหม่ต้องใช้งบเนี่ยเตาละ 1,500,000 บาทอันนี้ราคาช่างลดให้แล้วนะคะ
อื
ถ้ารวม 2 เตาก็อยู่ที่ 3 ล้านบาท ถือโอกาสนี้บอกบุญคุณผู้ชมด้วยเลยก็แล้วกันนะคะ ใครมีกำลังใครมีจิตศรัทธา อยากจะร่วมทำบุญสละกำลังทรัพย์ช่วยสร้างเตาเผาก็สามารถติดต่อไปได้ที่วัดราชประคองธรรมนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ